ยังร้อนอยู่เลยนะคะยังร้อนอยู่เลย แต่ก็อย่างว่าแหละหิวทุกทีนะคะดูซิดูซิควันขึ้น พอใส่ปุ๊บนะ โอ้โห ทุกคนเดี๋ยวปุ๊บอ่า ขออนุญาตดื่มแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมครูกินทุกวันเนื่องจากว่าครูเปลี่ยนอวัยวะเทียมเส้นเลือดเทียมนะคะแล้วก็ลิ้นหัวใจอ่ะเย็บซ่อมหมดเลยสี่ลิ้นนะคะแล้วก็เป็นหัวใจโตเนาะน้ำท่วมปอดนะคะโอ้ตายแล้วนะคะแล้วผ่าตัดแล้วนะคะเปลี่ยนอวัยวะเทียมแล้วครูเป็นสารพัดโรคค่ะนะคะเป็น ตอนแรกเลยเริ่มเริ่มเทอมทีก็เป็นหัวใจโตน้ำท่วมปอดลิ้นหัวใจรั่วสี่ลิ้นนะคะเส้นเลือดฉีกขาดนะคะแล้วจริงๆหมอบอกว่าเส้นเลือดเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณสิบปีนะคะถ้าเกิดว่าเกินกว่านั้นก็คือแบบต้องดูแลอย่างดีด้วยความที่อยู่มาได้ห้าปีค่ะทุกคนคือเราทำงานหนักเราเครียดจัดไงเราแบบ ไม่ทำตามที่หมอบอกนะคะกลายเป็นว่ามันเสื่อมเร็วแล้วอย่างหนึ่งมันก็เลยทำให้เส้นเลือดทำงานผิดปกติอีกมันเลยฉีกเพิ่มแต่หมอไม่ยอมผ่าตัดให้รอบสองนะคะเพราะฉะนั้นทำยังไงคะคนป่วยที่หมอไม่ยอมผ่าตัดให้เอาแล้วนะคะดิฉันก็เลยต้องพึ่งสิ่งที่ดีค่ะนั่นก็คือ กินมาโอ้กินนานกว่าพวกคุณค่ะกินตั้งแต่ต้มกินนะคะนะคะกินตั้งแต่ต้มสมุนไพรกินจนทุกวันนี้นะคะ ไม่ต้องต้มให้เหนื่อย เพราะว่าโอ้โห ทุกคนนี่สมองอัจฉริยะค่ะเอาสมุนไพรสิบเอ็ดชนิดแล้วเป็นออร์แกนิกนะคะตอนนี้ก็เลยทำเป็นแบบซองชานะคะทุกคนเนี่ยทำเป็นแบบซองชาแบบนี้นะคะแล้วก็ดื่มง่ายเออดื่มทุกวันดูแลหัวใจนะคะทุกคนดูแลน้ำเลือดน้ำเหลืองคุณรู้ไหมว่า ทับทิมมีงานวิจัยนะคะให้ทุกคนไป search หาเอาเองนะทับทิมมีงานวิจัยแล้วที่สำคัญทับทิมนะดูแลน้ำเลือดน้ำเหลืองดูแลโอ้โหใครที่เป็นไทรอยด์ใครที่เป็นต่อมน้ำเหลืองใครที่เป็นอะไรเงี้ยโอ้โหทุกคนไปอ่านนะไป search นะประโยชน์ของทับทิมแล้วทุกคนจะว้าวมากนะคะมันจะช่วยเรื่องผิวจะช่วยเรื่องใครที่เป็น โรคต่างๆโอ้โหเยอะมากทุกคนไปอ่านเอาเองนะเพราะว่าพูดเยอะไม่ได้ผิดกฎ พูดถึงประโยชน์ของทับทิมแล้วนะคะใครอยากลองนะว่าอร่อยแค่ไหนอร่อยเบอร์ไหนแล้วอร่อยจริงหรือเปล่าหรือทำเป็นแกล้งอร่อยนะคะทุกคนต้องลองนะ ไม่ต้องต้มเหมือนแม่หม้อแม่นาคสมัยก่อนแล้วนะนี่ แล้วเป็นออร์แกนิกค่ะทุกคนเป็นออร์แกนิกนะ